บทที่ 2 วิ่งแข่งกับความปรารถนาในใจของแขกผู้เข้าพัก บัญญัติ 4 ประการของการบริหารงานบริการ The Richland Dish มีบัญญัติ 4 ประการสำหรับการบริหารงานบริการ มันยังเป็นความเชื่อร่วมกันของพวกเราด้วย 1. พนักงานทุกคนคือเจ้าบ้าน 2. คิดให้ได้ก่อนแขก 3. เคารพในลักษณะพิเศษของแขกทุกคน 4. ไม่พูดว่าไม่ง่ายๆเด็ดขาด การบริหารแบบดั้งเดิมนั้นเป็นรูปทรงพีระมิด เจ้านายจะสูงส่งอยู่เบื้องบน กุมอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ในธุรกิจการบริการ ลักษณะของการบริการควรเป็นรูปทรงพีระมิดคว่ำ แนวรับที่หนึ่งของมันคือลูกค้า ต้องการได้รับการยอมรับจากลูกค้า โรงแรมจึงจะมีทางรอด ลูกค้าจึงเป็นเจ้านายของเรา ถัดจากลูกค้าคือพนักงานที่ให้บริการลูกค้าอยู่แนวหน้า พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานสำคัญที่สุด ที่ทำหน้าที่ให้บริการลูกค้าแทนโรงแรม ถัดมาเป็นฝ่ายสนับสนุนที่อยู่เบื้องหลัง และบรรดาหัวหน้าแผนกต่างๆ ที่ต้องคอยช่วยเหลือให้งานบริการของพนักงานแนวหน้าง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ส่วนผู้จัดการใหญ่และประธานฝ่ายบริหาร คือกองหนุนของหัวหน้าแผนกต่างๆ อีกที รูปแบบการบริหารแบบดั้งเดิม ประธานกรรมการ ผู้จัดการใหญ่ ผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆ พนักงานระดับล่าง แขก พนักงานบริการส่วนหน้า ผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆ ผู้จัดการใหญ่ ประธานกรรมการ รูปแบบการบริหารแบบ The Richland Dish แนวความคิดนี้ทำให้ผู้บริหารทุกภาคส่วนของเราเข้าใจดีว่า ผู้บริหารคือกองหนุนของพนักงานส่วนหน้า มีเพียงการสนับสนุนและมอบอำนาจอย่างเต็มที่จากผู้บริหารเท่านั้น พนักงานระดับล่างจึงจะรับศึกแนวหน้าได้อย่างเต็มที่ ดังนั้น The Richland Dish มีบัญญัติ 4 ประการของการบริหารงานบริการ ประการแรกก็คือ พนักงานทุกคนคือเจ้าบ้าน พวกเขาคือเจ้าบ้านที่เป็นตัวแทนของบริษัทในการต้อนรับแขก พร้อมกับเป็นเจ้าบ้านที่เป็นตัวแทนของบริษัทให้บริการแขก เขาต้องรับผิดชอบหน้าที่ของเจ้าบ้าน ขณะเดียวกันก็ควรได้รับอำนาจการตัดสินใจของเจ้าบ้านด้วย คำว่าอำนาจการตัดสินใจของเจ้าบ้าน หมายความว่าเราขยายขอบเขตของอำนาจที่มอบแก่เขาให้กว้างที่สุด เพื่อให้เขามีอำนาจตัดสินใจมากขึ้น ขณะให้บริการอยู่ส่วนหน้า เมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาเฉพาะหน้า เขาสามารถตัดสินใจแก้ปัญหาได้เต็มที่อย่างทันท่วงที โดยไม่จำเป็นต้องขออนุมัติจากผู้บริหาร ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าตำหนิว่าอาหารวันนี้รสชาติไม่ดี กาแฟขมเกินไป ปัญหาทำนองนี้นอกจากเขาจะกล่าวขอโทษแล้ว ยังมีอำนาจตัดสินใจเปลี่ยนถ้วยใหม่ให้แก่ลูกค้า หรือผู้ดูแลลูกค้าโดยให้มื้อนี้ The Richland Dish เป็นผู้เลี้ยง ด้วยกฎบัญญัติของการบริการเช่นนี้ ในด้านการแสดงออกเขาเป็นเจ้าบ้านแทนบริษัท ในส่วนระบบของการทำงาน เขาได้รับอำนาจให้ตัดสินใจหลาย ๆ อย่างตามขอบเขตการงาน ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเบื้องบนทุกเรื่องไป หากถามว่ามอบอำนาจเช่นนี้แล้วไม่กลัวว่าพนักงานจะใช้อำนาจฟุ่มเฟือยหรือ อันที่จริงพนักงานจะระมัดระวังกันมาก โดยเฉพาะจากประสบการณ์ การจัดการกับข้อ ติติงของลูกค้า เราต่างก็รู้ดีว่าเวลาเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของความสำเร็จหรือล้มเหลว แทนที่จะปล่อยให้ลูกค้าจากไปด้วยความขุ่นเคือง มิสู้มอบอำนาจให้พนักงานแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด และด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจที่เรามีต่อเขา ทำให้พวกเขายิ่งรู้จักใช้อำนาจที่ได้รับอย่างระมัดระวัง ในระยะเริ่มแรกที่ผมเริ่มประกาศใช้บัญญัติข้อนี้ ผมเคยบอกกับพนักงานว่า ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากส่วนนี้สามารถส่งตรงเข้ามาที่ห้องทำงานประธานบริหารโดยตรง ปรากฏว่าตลอดระยะเวลา1 เดือนทั้งหมดไม่เกิน 12,000 หยวน กาแฟถ้วยหนึ่ง สเต็กจานหนึ่ง มันก็แค่ต้นทุนไม่กี่บาท ไม่กี่สิบหยวน หรือไม่กี่ร้อยหยวนเท่านั้น เทียบไม่ติดเลยกับค่าโฆษณาชิ้นหนึ่งที่พวกเราจ่ายเป็นกิจวัตร โฆษณาชิ้นหนึ่งสามารถดึงดูดลูกค้าได้จำกัดจำนวน ถ้าหากมีลูกค้าเข้ามาหนึ่งคน แต่กลับทำให้เกิดความบาดหมาง ไม่สู้ทำให้ลูกค้าทุกคนพอใจกับการบริการของเรา เมื่อกลับออกไปแล้วช่วยบอกต่อๆกันไป ผลประโยชน์ที่เกิดนั้นมากกว่าโฆษณาชิ้นหนึ่งจะเทียบได้ แต่ในทางกลับกัน หากถามว่าบัญญัติ พนักงานทุกคนคือเจ้าบ้าน ข้อนี้ปฏิบัติได้ทุกคนแล้วหรือยัง ผมเชื่อว่ายัง ผมพูดได้เพียงแค่ว่า The Richland Dish ค่อนข้างทุ่มเทกับการปฏิบัติตามบัญญัติข้อนี้ แต่ก็สามารถครอบคลุมได้ถึง 100% เต็ม เพราะคนทุกคนจะมีภาวะจิตใจที่ปกป้องตัวเอง บางครั้งพนักงานที่ขาดความเข้าใจด้านงานบริการ จะมองคำว่าติติงของลูกค้าคือการท้าทาย ตัวเขาเป็นการส่วนตัวแน่นอน เมื่อเกิดสถานการณ์ลักษณะนี้ เราจะพยายามให้ความรู้กับพนักงานซ้ำ เกลี้ยกล่อมพวกเขา ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ผมก็มั่นใจว่าเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นกับ The Richland Dish เป็นจำนวนน้อย นี่เป็นการปฏิรูปทางความคิดประการแรก บัญญัติประการที่สองของการบริหารงานบริการคือ คิดให้ได้ก่อนแขก คิดก่อนแขกเป็นการปรับเปลี่ยนแนวคิดด้านงานบริการอย่างหนึ่ง การบริการที่ดีโดยทั่วไปคือ เมื่อมีคำขอจึงจะมีการให้บริการ นั่นก็คือ เมื่อแขกเอ่ยปากว่าต้องการอะไร ฉันจึงหามาให้ แต่การบริการที่พิถีพิถันต้องคิดให้ได้ก่อนแขก เรื่องอะไรก็ตามต้องคิดเผื่อแขกไว้ก่อน เป็นฝ่ายเข้าไปทำความเข้าใจถึงความต้องการของแขก ไม่ต้องรอให้เขาเอ่ยปากขอก็เตรียมเอาไว้ให้เขาพร้อมแล้วล่วงหน้า มันเหมือนกับการวิ่งแข่งกับความปรารถนาของแขก เมื่อแขกยกบุหรี่ขึ้นมา ที่เขี่ยบุหรี่ก็ถูกยกมาตั้งไว้บนโต๊ะแล้ว เมื่อสุภาพสตรียกแขน กอดอกเหมือนกำลังรู้สึกหนาว คุณก็เริ่มเตรียมผ้าคลุมไหล่ให้เธอ สังเกตว่าแขกไม่อยากรบกวน ก็อย่าเดินเข้าไปรบกวน สังเกตว่าอาหารของแขกไม่พอแล้ว คุณก็เอาเมนูไปบริการให้ทันท่วงที ต้องวิ่งแข่งกับความปรารถนาในใจของแขกตลอดเวลา และต้องวิ่งให้ชนะด้วย แน่นอนว่าการคิดให้ได้ก่อนแขกนั้น เวลาปฏิบัติจริงนั้นเป็นเรื่องยาก บางครั้งก็ไม่รู้จะอบรมพนักงานอย่างเป็นรูปธรรมว่าจะคาดเดาความคิดของแขกอย่างไร แต่สิ่งนี้เป็นความท้าทายทางความคิดของพนักงาน The Rich Landis เป็นหัวข้อหลักและดัชนีชี้วัดความเป็น The Rich Landis และเป็นเป้าหมายที่ผู้มุ่งหมายความสำเร็จในด้านธุรกิจการให้บริการพึงมี ข้อที่ 3 กล่าวถึงเคารพในลักษณะพิเศษของแขกทุกคน ในความคิดของเราแขกทุกคนมีนิสัยความชอบและไม่ชอบต่างกัน พวกเราจะปฏิบัติต่อแขกแต่ละคนด้วยการบริการแบบเดียวกันหมดไม่ได้ อีกทั้งต้องเคารพและเรียนรู้ลักษณะพิเศษของแขกทุกคน และให้บริการที่เหมาะสมตามความต้องการของเขา พวกเราขอให้พนักงานของเราคาดเดาในสิ่งที่แขกต้องการ แต่ไม่ใช่ใช้วิถีชีวิตของตนเองเป็นตัวคาดเดา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเมื่อ 18 ปีก่อน แขกชาวต่างชาติมาถึงไต้หวันแล้วขอดื่มน้ำแร่ เราคงต้องคิดว่าเจ้าหมอนี่ประหลาดแท้ ทำไมน้ำที่พวกเราดื่มกันนายจึงดื่มไม่ได้ ขณะนั้นไต้หวันแทบจะไม่มีน้ำแร่ด้วยซ้ำ ในภัตตาคารให้บริการน้ำที่ต้มสุกก็ถือว่าไม่เลวแล้ว ยังจะเลือกมากอะไรอีก แต่เมื่อคิดกลับกัน ถ้าหากเราต้องเดินทางไปในเมือง ที่มีปัญหามลภาวะทางน้ำร้ายแรง หรือต่างประเทศที่สุขอนามัยไม่ดี เราก็คงไม่วายขอน้ำแร่เหมือนกันกระมัง ตัวอย่างนี้บอกเราว่า แนวความคิดของผู้อื่นนั้น หากคุณไม่ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา ก็จะเข้าใจได้ยากยิ่ง แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาด้านคุณภาพชีวิต เป็นปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจและยุคสมัยใหม่ และยุคสมัย แต่บางครั้งก็เป็นเพราะความคุ้นเคยที่แตกต่าง สัญชาติที่แตกต่าง ศาสนาที่แตกต่าง หรือแม้กระทั่งเชื้อชาติที่แตกต่าง ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นอะไร เราไม่ควรตีกรอบ ให้แขกด้วยความคิดว่า ฉันคิดว่าได้ ทำไมคุณจึงไม่ได้ แต่ควรจะเคารพความคุ้นเคยของเขาด้วยใจที่เปิดกว้าง ยกตัวอย่างเรื่องนิสัยการกินของคนทั่วไป อย่างเช่นชาวจีนเสฉวน ที่ชอบกินเผ็ด คุณเพิ่มพริกอีก 2-3 เม็ดลงไปผัด เขาก็ยังรู้สึกว่าเผ็ดไม่พอ ในทางกลับกัน สำหรับชาวจีนกวางตุ้ง หากคุณใส่พริกแม้แต่นิดเดียว เขาก็กินไม่ลงแล้ว นอกจากนี้คนบางคนก็ชอบรสจัด คนบางคนชอบรสจืด สำหรับเหตุการณ์เหล่านี้ พ่อครัวไม่ควรมองว่าพวกเขาลบหลู่ความเป็นมืออาชีพของคุณ แต่ควรมองในอีกมุมหนึ่งคือ แขกของเรามาจากสถานที่ต่างๆ คนละมุมโลก พวกเขามีความปรารถนาและข้อเรียกร้องเป็นพิเศษ ผู้ประกอบธุรกิจการบริการก็ต้องสนองตอบคำขอของแขก สนองตอบความต้องการของแขก ไม่ใช่มากเรื่องกับเขา หรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปสอนเขา การให้ความเคารพเป็นกฎบัญญัติพื้นฐานของการบริการ บัญญัติประการที่ 4 ของการบริหารงานบริการ เราเน้นย้ำว่าไม่พูดว่าไม่ง่ายๆเด็ดขาด เมื่อผมออกไปบรรยาย มักพูดเสมอว่าคำว่าไม่เป็นคำพูดที่ตัดความสัมพันธ์กับแขกอย่างโหดร้าย แต่เมื่อไหร่ที่ไม่ระวัง มันก็จะกลายเป็นโล่กำบังการบริการของพนักงานทันที ดังนั้นจงคิดหาวิธีใดก็ได้ที่ช่วยให้สามารถไม่ปฏิเสธความต้องการของแขกได้ง่ายๆ ถ้าหากทำไม่ได้จริงๆ จงใช้วิธีที่สุภาพนุ่มนวล ทำให้แขกรู้สึกถึงความจริงใจ และได้รับการให้อภัยจากเขา ผมมักจะยกตัวอย่างอย่างเรื่องหนึ่ง คือมีลูกค้าประจำคนหนึ่ง มีความจำเป็นต้องเช่าห้องพักเพิ่มอีก1วันอย่างกระทันหัน แต่ขณะนั้นห้องพักของโรงแรมเต็มแล้วจริงๆ ถ้าหากเจ้าหน้าที่บอกกับเขาว่าไม่ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างโรงแรมกับแขกก็จะขาดสะบั้นลงทันที แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ คุณเข้าใจดีว่าลักษณะการจองห้องพักของแขกนั้นเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ดังนั้นคุณจงโทรศัพท์ไปยังแผนกห้องพักต่อหน้าเขา เพื่อทำความเข้าใจกับสถานการณ์การจองห้องพักในขณะนี้ ยืนยันอีกครั้งว่ามีแขกที่จองห้องแล้วล่วงหน้า ยกเลิกการจองบ้างไหม ขณะเดียวกันก็กำชับในโทรศัพท์ซ้ำๆถึงความสัมพันธ์สำคัญของแขกคนนี้ พร้อมกับขอให้อีกฝ่ายคิดถึงแขกคนนี้ทันทีหากมีการยกเลิกการจอง เสร็จแล้วก็บอกกับแขกอย่างนุ่มนวลว่า เพื่อความไม่ประมาท เราน่าจะลองจองห้องพักสักห้องกับโรงแรมอื่นได้ไว้ก่อนดีไหม ถ้าเกิด The Richland Ritz เต็มจริงๆ เราจะให้รถของโรงแรมไปส่งเขาเป็นพิเศษ ถ้าหากเขาต้องการในวันรุ่งขึ้นเรายินดีจะส่งรถไปรับเขากลับมาใหม่หากมีห้อง การแสดงออกอย่างกระตือรือร้นทำให้แขกเห็นว่าคุณคิดถึงความเป็นไปได้ทุกประการ และพยายามช่วยเหลือเขาเต็มที่แล้วสำหรับผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร ถึงแม้อาจไม่เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวัง แต่เนื่องจากคุณพยายามคิดเผื่อเขาในทุกย่างก้าว เขาย่อมยอมรับความจริงในเรื่องนี้และยินดีให้อภัย และในครั้งหน้าเขาก็ย่อมเลือก The Richland Ritz ของเราเป็นอันดับแรกเช่นเดิม ดังนั้นในคู่มือการให้บริการของ The Richland Ritz จึงไม่มีคำว่าไม่ คำขอใดๆที่แขกเป็นผู้เอ่ยปาก เราจะหาทางแก้ไขด้วยท่าทีที่กระตือรือร้น และด้วยสติปัญญาทั้งหมดที่มี พยายามทำให้แขกได้ในสิ่งที่ต้องการ โดยไม่พูดว่าไม่ง่ายๆเด็ดขาด ปะทะ สิ่งละอันพันละน้อยภายในโรงแรมนั้นมีมากเกินจะหยิบยกมาเล่า แต่การไล่แขกถือเป็นหนทางสุดท้ายเมื่อหมดทางเลือกแล้วจริงๆ ยึดมั่นในหลักการให้แน่วแน่ ควบคุมปัญหาให้ถูกจังหวะ จึงจะมีพื้นที่ที่เพียงพอสำหรับการแก้ไขปัญหา ถึงแม้ผมจะเน้นย้ำกับพนักงานอยู่เป็นประจำเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติของ The Richland Ritz ว่า จงเคารพในลักษณะพิเศษของลูกค้าทุกคน แต่เมื่อมีสถานการณ์ที่สุดวิสัยจริงๆ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาใน The Richland Ritz ผมเคยไล่แขก2ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเกิดขึ้นครั้งจาก The Richland Ritz เปิดกิจการไม่นาน มีแขกชาวเบลเยียม2คน แจ้งกับเราเรื่องทรัพย์สินสูญหาย เขาเล่าว่าช่วงบ่ายพวกเขาออกไปข้างนอกไม่นาน เมื่อกลับมาพบว่าเงินสดจำนวน 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในกระเป๋าเงินและไฟแช็กดูปอง อันหนึ่งหายไป พวกเขามั่นใจว่าพนักงานในโรงแรมที่ถือกุญแจเป็นคนขโมยอย่างแน่นอน หลังจากบอกเล่าเหตุการณ์จบแล้ว แขกชาวเบลเยียมทั้งสองคนนี้กล่าวเป็นเชิงข่มขู่พวกเราในทำนองว่า เดอะริสแลนดิสเป็นโรงแรมเปิดใหม่ อย่าแจ้งตำรวจเลยจะดีกว่า หากแจ้งตำรวจข่าวลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์คงเป็นผลดีเป็น ข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์คงไม่เป็นผลดีกับโรงแรมเป็นแน่ ถ้าหากทางโรงแรมยินดีรับผิดชอบค่าเสียหาย พวกเขาก็ยินดีจะไม่เอาเรื่อง ความจริงแล้ว ก่อนจะเกิดเรื่องผมก็ได้ยินได้ฟังพฤติกรรมแปลกๆ ประหลาดของแขกสองคนนี้มาบ้างแล้ว อีกประการหนึ่ง ในเมื่อโรงแรมของเราเกิดเหตุลักทรัพย์ย่อมจำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ชัด ผมจะถูกพวกเขาข่มขู่โดยใช้เกียรติและชื่อเสียงของโรงแรมอย่างนี้ไม่ได้ จึงยืนกรานว่าต้องแจ้งความ ปรากฏว่าหลังจากทางตำรวจและแผนกรักษาความปลอดภัยของเดอะริสแลนดิสร่วมกันตรวจสอบพบว่าบ่ายวันนั้นแขกทั้งสองคนพาผู้หญิงสองคนกลับมาจากไนท์คลับ พร้อมกับเชิญพวกเธอขึ้นไปที่ห้องชั้นบน เนื่องจากเป็นเวลากลางวันรปภ.จึงไม่สงสัยใดๆ ต่อมาเวลาบ่ายสาม พนักงานที่เปลี่ยนเวรสังกัดเห็นพวกเขาทั้งคู่เดินออกไปจากห้องพัก แต่5 นาทีต่อมาผู้หญิงคนหนึ่งก็กลับเข้ามาที่ห้องพัก บังเอิญเป็นช่วงเวลาที่พนักงานกำลังทำความสะอาดห้อง ประตูห้องจึงเปิดอยู่ คุณผู้หญิงคนนี้เมื่อกลับเข้ามา ที่ห้องก็นอนลงบนเตียง พนักงานของเราเห็นว่าพวกเขาเพิ่งเดินออกไปด้วยกันสองคน นึกว่าเป็นสามีภรรยากัน หลังจากทำความสะอาดห้องเสร็จแล้ว จึงปล่อยให้เธออยู่ในห้องต่อ โชคดีที่พนักงานเฝ้าประตูของเราผ่านการอบรมเรื่องการจดหมายเลขทะเบียนรถแท็กซี่ที่มารับแขกของโรงแรม เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตามสืบสวนต่อไป ก็พบตัวผู้หญิงทั้งสองคน จากปากคำที่พวกเธอให้ไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอเล่าว่าเธอกับเพื่อนได้รับเชิญมาให้มาที่โรงแรม อีกฝ่ายรับปากว่าจะให้ค่าตอบแทน แต่หลังจากเสร็จกิจแล้วกลับผิดคำพูด พวกเธอไม่ยอมจึงวกกลับมาที่ห้องและหยิบฉวยค่าตอบแทนที่พวกเธอคิดว่าควรได้ แต่จำนวนเงินไม่ใช่ 5,000 ดอลลาร์อย่างที่พวกเขาพูด พวกเธอหยิบไปเพียง 400 ดอลลาร์เท่านั้น คดีปิดลงเรียบร้อย ชาวเบลเยียมทั้งสองคนก็เซ็นชื่อรับรู้ รับทรัพย์สินกลับคืนไป แต่เรื่องยังไม่จบลง นับจากวันนั้นเป็นต้นมา พวกเขาก็เริ่มสั่งอาหารในภัตตาคารของโรงแรมกินยกใหญ่ พร้อมกับปฏิเสธที่ชำระบิล โดยอ้างว่าเดอะริชแลนดิสยังติดค้างพวกเขาอยู่อีก 4,600 ดอลลาร์ บัญชีทั้งหมดนี้ให้ไปคิดกับประธานเหยียน หลังจากที่ผมรับรู้เรื่องนี้แล้วก็ตรวจสอบประวัติของแขกสองคนนี้ทันที ที่แท้พวกเขามาทำธุรกิจที่ไต้หวัน ลูกค้าของพวกเขาในไต้หวันบังเอิญเป็นเพื่อนของผม เมื่อทำความเข้าใจกับเหตุการณ์แล้ว ผมก็เชิญพวกเขามาที่ห้องทำงาน แจ้งให้พวกเขาทราบว่าต้องการให้พวกเขาย้ายออก ตอนแรกพวกเขาแสดงความก้าวร้าวและไม่ยอมรับผิด ซ้ำยังประกาศว่าจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์ เพื่อทำลายภาพพจน์ของเดอะริสแลนดิสขณะนั้นผมก็ตอบกลับไปอย่างไม่เกรงใจว่า พวกคุณคิดว่าผมจะเป็นห่วงเรื่องตกเป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์หรือ จากพฤติกรรมของพวกคุณในเดอะริสแลนดิส นอกจากผมจะไม่กลัวถูกหนังสือพิมพ์ลงข่าวแล้ว ผมจะตัดข้อความข่าวส่งไปที่บริษัทแม่ของพวกคุณที่เบลเยียมอีกด้วย เพื่อให้บริษัทของคุณรับรู้ว่าพวกคุณมีพฤติกรรมที่เลวร้ายอย่างไรในไต้หวัน แน่นอนเราย่อมรู้จักจรรยาบรรณในสายอาชีพดี เราไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของแขกผู้เข้าพักอย่างแน่นอน แต่เมื่อต่อกรกับคนประเภทนี้ก็จำเป็นต้องใช้กลอุบายบ้าง ซึ่งก็ได้ผลตามคาด พวกเขาเงียบเสียงในทันที พร้อมกับย้ายออกจากโรงแรมเดอะริชแลนดิสในเวลาต่อมา ประสบการณ์อีกครั้งเกิดขึ้นหลังจากนั้นได้ไม่นาน ขณะนั้นมีบริษัทหลายบริษัทในอเมริกา ส่งไบเยอร์ตัวแทนซื้อสินค้ามาไต้หวัน คนไต้หวันอยากทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ จึงมักจะให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ไหนจะจัดรถคาดิลแลกคันหรู คอยรับคอยส่ง ไหนจะจัดเลี้ยงรับรองในผับในบาร์ ทำให้บรรดาตัวแทนซื้อสินค้าที่ไม่ได้มีตำแหน่งสูงอะไรนักในประเทศ ตนเองหลายคนถูกเอาอกเอาใจจนเคยตัว ประดุจสุนัขจิ้งจอกแอบอ้างบารมีและราชสีห์อวดดีอวดเบ่ง ทำตามอำเภอใจ มีแขกสองคนเดินทางเข้าประเทศไต้หวันในลักษณะดังกล่าว ตอนแรกพวกเขาเอาเปรียบพนักงานต้อนรับหญิง จากนั้นกล้องวงจรปิดในแผนกการรักษาความปลอดภัยจับได้ว่าพวกเขาขโมยดัมเบลในห้องฟิตเนส ต่อมาอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาสองคนเมามายกลับเข้ามาที่โรงแรมตอนดึกดื่นเที่ยงคืน ด้วยความเมา พวกเขาขโมยรองเท้าของแขกทั้งชั้นไปซ่อน ทางโรงแรมมีบริการขัดรองเท้าให้แขกฟรี ปกติแขกจะถอดรองเท้าไว้หน้าประตูตอนกลางคืน พนักงานขัดรองเท้าจะขัดเกา ขัดจนมันวาว เสร็จแล้วห่อด้วยถุงเรียบร้อย นำกลับไปวางคืนไว้ที่หน้าประตูห้อง คุณคงนึกภาพ ได้ไม่ยากถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับแขกและพนักงานต้อนรับของเราในวันรุ่งขึ้น แขกที่ชอบแกล้งคนเช่นนี้ทำให้เรา สุดจะอดกลั้น ผมคิดว่าผมควรจัดการเหตุการณ์นี้ด้วยตนเอง จึงขอให้แผนกห้องพักเก็บรวบรวมหลักฐานของพฤติกรรมที่ไม่สมควรของพวกเขาเอาไว้ แล้วค่อยเชิญพวกเขามาที่ห้องทำงาน บอกกับพวกเขาว่าทางโรงแรมเรามีความคิดเห็นอย่างไร พร้อมกับขอให้พวกเขาเก็บข้าวของย้ายออกไปภายใน1 ชั่วโมง แขกทั้งสองคนนี้ขึ้นเสียงด้วยความโมโห ผลอับอายว่าคุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร คุณรู้ไหมว่าผมเป็นตัวแทนของบริษัทอะไร คุณรู้ไหมว่าแต่ละปีพวกเราตกลงธุรกิจกับพวกคุณเป็นมูลค่าเท่าไหร่ ถ้าคุณกล้าไล่พวกเราออกไป ผลเสียทั้งหมดที่ตามมา คุณต้องรับผิดชอบ นอกจากนี้พวกเขายังใช้ถ้อยคำหยาบคาย และแสดงท่าทางที่เลวร้ายมาก แต่ผมไม่ได้โกรธได้แต่พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าขออภัย เราไม่มีอะไรต้องเจรจากันอีกแล้ว พูดจบผมก็เรียกรปภ.คนหนึ่งเข้ามา พาพวกเขาเดินกลับไปเก็บของที่ห้องพัก ความเป็นจริง วางอยู่ตรงหน้านี้แล้ว ถ้าหากพวกเขาไม่รู้จักให้เกียรติตนเอง ผมก็ต้องใช้กำลัง คิดไม่ถึงว่าพอพวกเขากลับไปถึงห้องพักไม่นาน ก็โทรศัพท์เข้ามาที่ห้องทำงานของผม กล่าวขอโทษขอโพยที่เสียมารยาทไม่ไปเมื่อครู่นี้ พร้อมกับวิงวอนขอร้องว่าวันนี้อย่าได้ไล่พวกเขาไปเลย เพราะเจ้านายของเขาจะมาถึงไต้หวันวันนี้ และจะเข้าพักที่เดอะริสแลนดิสด้วย ถ้าพบว่าพวกเขาต้องย้ายออกไปจากโรงแรมเดอะริสแลนดิสที่มีสัญญา ระยะยาวต่อกันละก็จะต้องสอบถามถึงสาเหตุแน่ๆ หากเป็นเช่นนั้นพวกเขาคงต้องสูญเสียอาชีพการงาน ผมยังคงยืนกรานในคำขาดเหมือนเดิม จนกระทั่งพวกเขาขอให้ผู้จัดการใหญ่ของบริษัทตัวแทนในไต้หวันโทรมาขอร้อง ผมจึงยอมรับคำขอโทษ แต่ขอให้พวกเขาเซ็นหนังสือยินยอมรับประกันว่าในระยะเวลาต่อจากนี้จะไม่ก่อเรื่องใดๆขึ้นอีก และเราก็ไม่ยินดีต้อนรับพวกเขากลับมาที่เดอะริสแลนดิสอีกต่อไป จากนั้นความวุ่นวายคราวนี้จึงได้รับการแก้ไขแน่นอน จากเหตุการณ์ดังกล่าว พวกเราก็ได้บทเรียนอีกอย่างหนึ่ง ก็คือไม่วางใจให้แขกถอดรองเท้าไว้นอกห้องอีกต่อไป แต่ขอให้แขกถอดรองเท้าไว้ในห้อง ให้พนักงานทำความสะอาดเวรกลางวันเข้าไปให้บริการขัดรองเท้าในเวลาทำความสะอาดห้องแทน การให้บริการที่น่าพอใจเรื่องหนึ่งจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอย่างน่าเสียดาย สิ่งละอันพันละน้อยภายในโรงแรมนั้นมีมากมายเกินจะหยิบยกมาเล่า แต่การไล่แขกถือเป็นหนทางสุดท้ายเมื่อหมดทางเลือกแล้วจริงๆ เหตุการณ์ลักษณะนี้จงอย่าให้พนักงานระดับล่างเป็นผู้จัดการเด็ดขาด ยิ่งกว่านั้นต้องไม่ทำให้พนักงานรู้สึกว่าแขกที่บริการยากสามารถถูกไล่ออกเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นผู้บริหารต้องกล้าหาญก้าวออกมาจัดการด้วยตัวเอง ยึดมั่นในหลักการให้เหนียวแน่น รักษาจังหวะให้เหมาะสม และห้ามจัดการเรื่องนี้ในสาธารณะโดยเด็ดขาด เพราะหากฉีกหน้ากันเช่นนี้ ทั้งสองฝ่ายอาจยับยั้งตัวเองไม่ได้ จนเหตุการณ์เกินกว่าจะควบคุม แต่ถ้าปิดประตูคุยกันเงียบๆ สร้างแรงกดดันอีกฝ่ายให้เพียงพอ พร้อมกับเปิดทางออกให้เขาโดยเห็นแก่หน้า เรื่องราวก็จะมีหนทางเพียงพอ